เบลลิงแฮมเสียน้ำตาตอนอำลาเบอร์มิงแฮม แกรี่โรส นักข่าวสายกีฬาจากสังกัด บี บี ซี Sport ได้ตีแผ่เรื่องราว insight ของยอดนักเตะดาวรุ่งอย่างจูดเบลลิงแฮม โดยเขาได้กล่าวว่ายอดแข้งจากแดนผู้ดีวัย สิบเก้า ปีรายนี้ เคยเสียน้ำตาในสมัยที่ต้องอำลาเบอร์มิงแฮมซิตี้จากลีกทูของอังกฤษเพื่อย้ายซบเสือเหลืองดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ถึงแม้การย้ายทีมจะบีบคั้นหัวใจของยอดแข้งรายนี้สักเท่าไหร่ แต่เรื่องพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรฟุตบอลอยู่แล้ว การตัดสินใจของจูดเบลลิงแฮมไม่มีอะไรน่าเสียใจ เขาเล่นได้โดดเด่นมากๆกับเสือเหลือง แถมยังติดทีมชาติอังกฤษพร้อมกับโชว์ผลงานอันยอดเยี่ยมบนเวทีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์อีกด้วย ถึงแม้ปัจจุบันจูดจะเก่งมากแค่ไหน แต่แกรี่โรสได้เผยว่าคนรอบข้างจูดมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนเด็กๆนั้นจูดเบลลิงแฮมไม่ค่อยสนใจฟุตบอลมากเท่าไหร่นัก เขาไม่ค่อยกระตือรือร้นในการที่จะเล่นฟุตบอลเลย โค้ชคนแรกของจูดเบลลิงแฮมได้เล่าให้ฟังว่าเขาพบกับเด็กคนนี้เมื่อตอนเขายังสี่ขวบเท่านั้น เขาไม่สนใจฟุตบอลที่เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่ตรงหน้าเขาด้วยซ้ำเขาใช้เวลาระยะหนึ่งเลยล่ะในการคุ้นชินกับฟุตบอล มันไม่ใช่เวลาเพียงแค่ชั่วข้ามคืน แต่มันเป็นเวลาหลักเดือนเลยทีเดียว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแหละกว่าเขาจะปรับตัวได้ แต่เมื่อเบลลิงแฮมสามารถปรับตัวได้ และเริ่มคุ้นชินกับกีฬาที่มีชื่อว่าฟุตบอล เวลาที่เขาครองบอลอยู่ในสนาม เพื่อนๆนักเตะรอบตัวเขาก็ไม่มีใครสามารถยับยั้งเขาได้เลยนะ ฟิลวูดิช โค้ชคนแรกของจูดเบลลิงแฮมเปิดเผย ส่วนทางด้านตำนานผีแดงอย่างโอเว่นฮาร์กรีฟก็ได้กล่าวถึงเด็กคนนี้ว่าเด็กจูดคนนี้เนี่ยคือของจริงเลยแหละ จูดเบลลิงแฮมคือเพชรแท้ที่โชว์ฟอร์มได้แพรวๆมากๆ เบลลิงแฮมเป็นนักเตะที่โดดเด่นเมื่ออยู่ในสนาม เขาคือมิดฟิลด์อายุ สิบเก้า ปีเท่านั้น และเขาก็เป็นเด็ก สิบเก้า ปีที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยนะ เขาลงสนามด้วยฟอร์มการเล่นที่ดูอย่างกับว่าเขาเป็นผู้เล่น senior ของทีม ทั้งที่เขามีอายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น ส่วนหนึ่งผมก็กลัวการเติบโตจะพาเขาไปในทิศทางที่ไม่ดีเหมือนกัน พูดตรงๆคือผมกลัวเขาจะทะเลถลายกลัวเขาจะหลงระเริงไปกับแสงสีเสียงของการเป็นสตาร์ เหมือนกับนักเตะคนอื่นๆที่มีให้เห็นเป็นตัวอย่างอยู่มากมาย โอเว่นฮาร์กรีฟทิ้งท้ายหลังพูดถึงจูดเบลลิงแฮม คิดอย่างไรกับเด็กจูดเบลลิงแฮมคนนี้กันบ้างครับ ชอบแข้งดาวรุ่งรายนี้กันหรือเปล่า ประทับใจฟอร์มการเล่นของเขาในแมตช์ไหน หรือชอบคาแรคเตอร์ของเขามากแค่ไหน ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้านล่างหน่อยนะครับ ฝากกด sub กดไลค์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับบอลบอยหน่อยนะครับ